ผังนโยบายประเทศค่ะ กระทรวงมหาดไทยรับฟังความคิดเห็นต่อร่างผังนโยบายระดับประเทศ เตรียมดันภาคเหนือเป็นฐานเศรษฐกิจสร้างสรรค์ พื้นที่ป่าต้นน้ำสำคัญ และแหล่งมรดกทางวัฒนธรรมค่ะ ที่โรงแรมวินทรีซิตี้รีสอร์ทจังหวัดเชียงใหม่ นายขจรศรีนวโนไทยรองปลัดกระทรวงมหาดไทย เปิดการประชุมรับฟังความคิดเห็นต่อร่างผังนโยบายระดับประเทศ โดยมีส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมการประชุม
รองปลัดกระทรวงมหาดไทยระบุว่าการทำผังนโยบายระดับประเทศครับเป็นแผนนโยบายด้านกายภาพที่จะช่วยแก้ปัญหาและพร้อมขับเคลื่อนการพัฒนาพื้นที่ของประเทศอย่างเป็นองค์รวมในทุกมิติโดยใช้กรอบการพัฒนาพื้นที่ยึดตามการใช้ประโยชน์พื้นที่การตั้งถิ่นฐานและระบบชุมชนโครงสร้างพื้นฐานด้านต่างๆทรัพยากรธรรมชาติศิลปวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์การพัฒนาเมืองและการเชื่อมโยงกับประเทศในภูมิภาคซึ่งนโยบายระดับประเทศกำหนดให้ภาคเหนือเป็นฐานเศรษฐกิจสร้างสรรค์เชื่อมโยงอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงพื้นที่ป่าต้นน้ำสำคัญและแหล่งมรดกทางวัฒนธรรมเนื่องจากว่ามีทรัพยากรธรรมชาติสมบูรณ์และเป็นศูนย์กลางวัฒนธรรมท้องถิ่นที่มีความเข้มแข็งส่งผลดีต่อการท่องเที่ยวและมีการคมนาคมโครงสร้างพื้นฐานที่พัฒนาต่อเนื่องซึ่งการประชุมนี้เป็นโอกาสดีที่จะได้รับฟังความคิดเห็นเพื่อปรับปรุงผังนโยบายระดับประเทศให้ครบถ้วนสมบูรณ์ซึ่งจะต้องแล้วเสร็จภายในปี 2568
สำหรับการประชุมครั้งนี้ค่ะเป็นการระดมความคิดเห็นต่อผังนโยบายระดับประเทศตามพระราชบัญญัติผังเมือง 2562 โดยรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนในพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือจำนวนกว่า 700 คนค่ะ ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์และหลังจากนั้นจะได้นำความคิดเห็นของประชาชนไปพิจารณาเพื่อปรับปรุงผังนโยบายระดับประเทศต่อไปค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้า